สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ vlog ของอิงอีกครั้งนะคะ ก็วันนี้เนี่ยเป็นวันแรกที่มาถึงเกาหลีเลยค่ะ ก็แบบ feel พักผ่อนไม่ได้ทำอะไรมากนะแต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมีไปเล่นเทศกาลหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าเทศกาลว่า ZANDARI Festa ค่ะ ก็เป็นเทศกาลที่ไม่เคยมาเล่นเลย จริงๆไม่เคยมาเล่นเกาหลีเลยอันนี้เป็นครั้งแรก เทศกาลเขาจะเป็นแบบเทศกาลที่มีหลายๆเวทีอะอยู่รอบฮงแดเลยก็มีแบบ line up จากศิลปินต่างประเทศค่ะ ซึ่งเราอะได้รับเกียรติเพราะว่าอย่างนี้นะเขาบอกว่าอยู่เวทีที่ใหญ่ที่สุดเออแล้วก็เล่นดึกที่สุดเท่าที่เคยเล่นเวทีเทศกาลต่างประเทศมาคือสามทุ่มค่ะ กดดันปะ <laughs> กดดันจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะคะ โอเค ตอนนี้เราอยู่กันที่อันกุกค่ะ เป็น feel แบบเมืองเก่าผสมเมืองใหม่ ผสมคาเฟ่ผสมหลาย ๆ อย่าง ใครที่อยากมาตามก็มาตามได้นะคะ วันนี้ไม่มีอะไร ถ่ายรูปเล็ก ๆ น้อย ๆ นิด ๆ หน่อย ๆ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปทำอะไร ติดตามการทำงานเบื้องหลังของการมา festival ครั้งนี้ของอิงได้เลยค่ะ นี่คือขนาดมั้ง แล้วก็มี crab soup กิน crab soup ปะ สวัสดีค่ะ Good morning ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านปูดองค่ะ ชื่อว่าซินจินโดค่ะ อันนี้หามาในโซเชียล ตอนแรกจะไปร้านหนึ่งที่เป็นร้านที่ชอบไป แต่ว่าค่อนข้างห่างไกลจากโรงแรม ก็เลยลองดูร้านใหม่บ้างนะคะ ได้รับการสนับสนุนน้ำจิ้มซีฟู้ดจากคุณเจมโตนะคะ Welcome คุณเจมโตน to Korea ค่ะ มาพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ด โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกินปูดองกันค่ะ ปลา mackerel ปลาอร่อยนะ เหมือนปลาซาบะเลย mackerel ก็คือปลาซาบะปะตระกูลเดียวกันปะเหมือนปลาทูอะเริ่ม เอาให้แม่ก่อน ปู ปูดองมาแล้ว ไปแล้วนะ อืม อร่อยนะ ไม่คาวเลย หวานมาก เช้ามากินปู เอานี้ดีกว่านะสาหร่าย สาหร่ายข้าวแล้วก็ไข่ปูจิ้มซีฟู้ดนิดนึง อืม อร่อยมาก พริกเผ็ดมาก พริกที่มันอยู่ในปูอ่ะ พริกเนี่ย พริกเขียวๆในปูอ่ะ เป็นพริกเกาหลีที่เผ็ดที่สุดที่เคยกินมาแล้ว ซุปจ้าซุป
ซุปหวานมาก
อืม เออ เหมือนต้มจืดแต่ใส่ปู หอมหอมหอมปู สดชื่นมาก อ่ะ อร่อย ชิ้นสุดท้ายแฟนหล่อ หล่อไหมแฟนหล่อไหม แม่บอกว่าหล่อมากเธอถึงสวยมาก ปลา ปลาผัดเผ็ด อร่อยนะ อืม ผัดแบบเนยกระเทียมอะไรแบบเนี้ย
กุ้งถังอะไรเงี้ย
เหมือนกุ้งถังอะเออ กินเสร็จแล้วค่ะ อร่อยมาก อิ่มมาก อิ่มจนง่วงเลยอะ อร่อยนะคะ ใครอยากมาตามก็มาได้ อยู่แถวฮงแดค่ะ มาตามกันได้นะคะ ราคาก็เมื่อกี้กินไปทั้งหมด เก้า คน เก้า คนตกอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นสองพัน วอน เท่ากับเงินไทยประมาณ หมื่นหกพัน ก็ถือว่าถ้าหารมา เก้า คน ก็คนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อะ แต่ได้กินปูอาหารเยอะมากอะเอาจริงๆเราอิงว่าเราสั่งเยอะเกินไปเว้ย ปูดองมันเซตหนึ่งประมาณ สี่หมื่น วอน ก็โอเคนะอิงว่าสด แต่ตัวอาจจะไม่ได้แบบใหญ่มาก แต่ว่าสด ใครมาแถวฮงแดก็มาตามได้ ไป เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่ต่อค่ะ มือเมื่อกี้อิงเลี้ยงไปแล้วนะคะ อิงแบบ รวย เราเล่นเรามีเคล็ดลับการใช้จ่ายสะดวกของเราอยู่ เดี๋ยวเราบอก บาย อุ้ยแถวนี้น่ารักอ่ะ ไม่เคยมาพี่อ๋องระวังรถนะ เขาเรียกว่ายอนนำ เหมือนเคยดูในซีรีส์เลยอ่ะ เป็นย่านแบบ คาเฟ่ เราหามาร้านหนึ่งชื่อว่ามาการเร็ตเขาบอกว่าเป็นร้านที่แบบแสงโกงมาก เฮ้ย โกงจริง โกงมาก ไม่รู้จะกินอะไรดี น่ากินไปหมด อันนี้ปะน่ารักอ่ะ อันนี้ไหม อันนี้น่ารักอ่ะ เป็นรูปหมา แกกินด้วยกันนะ อย่าสั่งเยอะนะ Can I have one one carrot cake? ค่ะ ขนมมาแล้ว กาแฟมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะบอกว่าร้านเนี้ยน่ารักมาก ใครอยากตามมาก็ตามมาได้นะคะ บรรยากาศแบบน่ารักมาก แล้วเรามาก็คือไม่ค่อยมีคนโอเคมาก แล้วก็ไหนๆก็เมื่อกี้พูดถึงว่าแบบ เอ้ย เนี่ยเราอะมาแล้วเรามีเคล็ดลับการใช้จ่ายที่แบบว่าสะดวกมากๆ แล้วก็คล่องมากๆนะคะ ก็เลยจะมาแนะนำบัตร เอ็กซ์ ยู ค่ะ ก็เป็นบัตรที่จะบอกว่าตั้งแต่มาใช่ไหมคะ แบบไม่ว่าจะใช้จ่ายที่ไหนในเกาหลีนะคะ ก็สามารถใช้บัตร เอ็กซ์ ยู เขาก็จะจ่ายเป็นสกุลเงินเกาหลีให้เลยก็คือเงินวอนนะคะ แล้วก็จะหักตามค่าเงินณวันนั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้จ่ายง่ายมากๆค่ะ แล้วก็ยังได้ cashback ด้วยค่ะ จริงๆอ่ะใช้ทุกประเทศที่ไปเลย ตั้งแต่แบบว่ามี เอ็กซ์ ยู มานะคะ ก็สะดวกมาก เลิศ เดี๋ยวไปชิมเค้กก่อน เดี๋ยวค่อยมาบอกต่อว่ามีอะไรอีก กาแฟกาแฟ อันนี้สั่งไอซ์อเมริกาโน่จะบอกว่าแก้วน่ารักมากอะจะบอกว่าทุกอย่างของร้านนี้น่ารักหมดเลย แม้กระทั่งคนขาย Confirm คนขายผู้หญิงน่ารักมาก แล้วก็หน้าใสมาก แล้วก็ผู้ชายอ่ะก็น่ารักด้วย แม่บอกว่าผู้ชายหล่อมากคนขายกับพ่อใครหล่อกว่ากัน
คนขายหลอกกว่า
อืม
คนขายผู้หญิงสวยกว่า
โอเค จบเจ้าเลย อันนี้เป็นเหมือนแบบ shortcake แล้วก็อันนี้เป็นอะไรไม่รู้ว่า แต่ว่ามันน่ารัก
เออหนูจะถามอยู่ว่ามันคืออะไรอ่ะ
มันหน้าเหมือนน้องหมาเออ
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือน้องหมา
ไม่เค้กอะไร
ไม่รู้ เค้กอะทุกคนเลือกจากอะไร รสชาติที่อยากกินหรือว่าหน้าตา คืออิงเนี่ยจะมีสองสองฟังก์ชันสมมติว่าถ้าเกิดเราอยากแบบ เอ้ยวันนี้เราแบบอยากกินอันนี้จริงๆอะเราจะเลือกที่รสชาติ แต่ถ้าเกิดวันไหนแบบว่า เอ้ยก็อยากกินเป็นคอนเทนต์ เราจะเลือกหน้าตาไว้ก่อน อันนี้คือเลือกมาแล้วว่าถ่ายรูปน่ารัก อันนี้กิน shortcake ก่อน วิดูเนื้อดิ ไป อืม
มันเด้งเด้งมากนะ
อร่อยอ่ะ มันนุ่มมาก ไม่หวาน เนี่ยชอบเค้กเกาหลีตรงที่ว่ามันไม่ค่อยหวาน แล้วมันก็จะออกแนวแบบ นุ่มๆนวลๆแล้วมันก็จะแบบนมๆอ่ะ อันนี้คือใช่เลย โอเค ชิมน้องหมากันเถอะ ถ้าได้ยินเสียงแบบคนทะเลาะกันอยู่แบบข้างหลังอ่ะ ก็คือพี่กิ๊กกับแฟนเขาถ่ายรูปกันอยู่นะคะ ดูไม่นุ่ม ดูเป็นแบบครัวซอง เป็นเหมือน cinnamon อะ cinnamon roll อืม ไม่ค่อยเข้าใจครีมเท่าไหร่ อืม ครีมมันดูเป็นแบบ buttercream buttercream อืม หวานมาก ใครชอบกินหวานนะเนี่ย โอเค แต่สำหรับตัวเองอะรู้สึกว่า อันนี้ดีกว่า ข้างหลังเขาทะเลาะกันอยู่นะคะ หันไปดูดิ ต้องถ่ายอยู่นะ มา Sandari Fest รอบนี้นะคะ อิงและทีมนะคะ ใช้บัตร เอ็กซ์ ยู บัตรเครดิตดิจิตอลกันทุกคนเลยค่ะ รับเงินคืนแบบปังๆค่ะ เพราะว่าอิงและทีมเนี่ยนะคะ จองตั๋วเครื่องบินออนไลน์ แล้วก็จองโรงแรมออนไลน์ ไม่ว่าจะจองผ่านเอเจนซี่หรือว่าจองเองนะคะ ก็รับเงินคืนแบบปังๆเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อิงก็เปลี่ยนยอดรูดบัตรออนไลน์นะคะ เป็นยอดผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนได้นะคะ ในแอป You Choose ค่ะ หรือถ้าใครมีบัตร First Choice แล้วนะคะ ก็สามารถรับเงินคืนสุดคุ้มได้นะคะ โดยการจองโรงแรมออนไลน์หรือว่าตั๋วเครื่องบินออนไลน์นะคะ พร้อมผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สาม เดือนเหมือนกันค่ะ เลิศมาก กลัวตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนอนไม่ค่อยหลับเลย เครียด ตื่น
เราเล่นเราเล่นเป็นแบบลอง
ลอง headline ของเขาเลย เขาชื่อว่า เท็น ซี เอ็ม อ่ะ เขาคือคนที่ร้องเพลงประกอบละครเยอะๆของเกาหลีอ่ะ เราเคยฟังเพลงเขามาจริงๆทุกเพลงเลย เพราะว่าเราดูละครทุกเรื่องที่เขาร้องอ่ะ เมื่อกี้ฟังเขา sound check อ่ะ เขาร้องดีมากอ่ะ เมื่อวานไปเจอเพื่อนเกาหลีมาแล้วเขาบอกว่าคนเนี้ยดังมาก เฮ้ยเนี่ยแบบ you เล่นก่อนคนที่แบบดังมากในเกาหลีนะอะไรเงี้ย เราบอกจริงเหรอ เอาจริงๆพวก reels อะไรพวกเนี้ยใช้เพลงเขาเยอะมากนะไอ้ที่เพลงเราว่าตื้อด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 ื้ออะ เห็นชื่อฉันไหม INK WARUNTORN ถ้าพูดแบบพี่ฮงพูดว่า อิงวารันทอง Good morning ค่ะ วันที่สามของเกาหลีของเรา เช้านี้เริ่มต้นวันที่บ่ายโมงสามสิบ ตื่นกันออกมาเกินเกือบเที่ยง รถติดมากเลยวันเนี้ย ก็เมื่อกี้นั่งแท็กซี่มานะคะ ก็จ่ายด้วยบัตร เอ็กซ์ ยู เหมือนเดิม แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอุด้งนะคะ เป็นร้านอุด้งที่พี่เฟิร์นแนะนำมานะคะ ก็เป็นร้านที่ตอนแรกเขาบอกคนเยอะมากเลย แต่ว่าเราโชคดีมากมาตอนแบบซาซาแล้วนะ ก็มาเลือกอาหารกันเถอะ อันนี้เป็น hot อุด้ง อ๋อ อันนี้เป็นอันนี้เป็น special อุด้ง อันนี้ signature โคอุด้ง อุ้ย น่ากินอ่ะ อันนี้ไหม เพราะว่าเราเชื่ออะไร เชื่อในการสั่งเมนูอันแรกๆของร้าน เพราะว่าจะอร่อยที่สุด นี่ เซตนี้เขาบอกว่าฮิต เห็นไหมฮิตฮิตรอข้าว รอข้าว รอข้าว พี่เฟิร์นกินก่อนเลยนะ ไม่ต้องรอ
ที่เขาขอผ้ากันเปื้อนด้วยทำไมต้องใช้ด้วยล่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวชุดมันเลอะอ่ะ พี่เป็นคนที่เก่งเรื่องนี้ด้วย ไม่ว่าจะกินอะไรก็คือเลอะได้หมด มีอะไรอะซอสแกงกะหรี่อะไรเงี้ย อันนี้คือไก่ทอดค่ะ เขาให้มา ใจดีเกิน เป็นไก่ทอด น่าจะจิ้มซอสแกงกะหรี่ อืม อร่อยอะ กรอบมาก อาหารคำแรกเข้าปากไปแล้วค่ะ งานเมื่อคืนที่เล่นที่ Sandari Fest นะคะ ก็ สนุกมาก เป็นคอนเสิร์ตที่วายดีมากเลย คนดูน่ารักมาก แล้วก็ รู้สึกว่า อยากมาอีก <laughs> ของฉันเนี่ยเป็น อุด้ง เย็น โอ้ยเยอะมากอะ จะกินหมดไหมเนี่ยเคชิมแล้วนะ อันนี้เป็น เหมือนไส้กรอก เอ้ย ไม่ใช่ ลูกชิ้นปลาหมึก อร่อย เส้น แล้วก็มีเหมือนเป็นแป้งเทมปุระ เหรอ ไม่เป็นไรเป็นสีขาว แล้วต้องเขียนว่าอะไรอ่ะ อร่อยมากค่ะ เขียนภาษาไทยไหมภาษาไทยไป
อะไร
อยู่หน้าร้านล็อกฟิตตอนแรกจะมาดูรองเท้าแต่ว่า มันแบบว่าคล้ายๆกับแบบที่เคยซื้อไป รอบที่แล้วแล้วก็เลย เฉยๆ เดี๋ยวจะไปร้านมาตินคิมที่แบบชอบมาก ช้อปปิ้งช้อปปิ้งแล้วหนูจะโดนเหยียบไหมลูก ไปหาร้านกาแฟกันเถอะ ไปมาตินคิมจ้า อุ๊ย น้องเป็นพันธุ์ผสมระหว่าง คอกี้กับดัมเมเชียนป่ะ แปะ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  ระวังนะ ใครเอาอะไรบ้าง Can I have um, one ice americano and one hot americano and one ice latte? Thank you. สุดท้ายนะคะ อิงฝากบัตรเครดิต เอ็กซ์ ยู และบัตร First Choice นะคะ สมัครง่ายอนุมัติไว ไม่ซับซ้อนค่ะ สมัครตอนนี้นะคะ เลือกรับของสัมมนาคุณได้ตามไลฟ์สไตล์ของเราเลยค่ะ สมัครได้แล้วนะคะ ในแอปมือถือนะคะ You Choose หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ First Choice นะคะ หรือว่าจะเป็น First Choice ทุกสาขาทั่วประเทศเลยค่ะ เจอกันนะ บ๊ายบาย